สวัสดีค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะอยู่กับรายการ Surprise ทำไมต้องมา ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดรวมทรัพย์นะคะ แล้วตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงที่แดดร้อน แดดร้อน พากูมาทำไม <laughs> แต่นั่นแหละตามชื่อรายการว่าทำไมต้องมาเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะ จริงๆเนี่ยตลาดเนี้ยอยู่ใกล้คอนโดมากทุกคนแบบประมาณ สองกิโลแต่ฉันไม่เคยมาเลยสั่งแก๊ปตลอด แต่เอาล่ะใดๆ วันนี้ไหนๆน้องฝึกงานก็พามาทั้งทีนะคะ ตลาดใจกลางอโศกตรงข้ามแกรมมี่ทำไมต้องมานะ
ตลาดเนี้ย คือดารงดาราอะไรเนี่ยดีทง detail อ่ะเขามาเดินกันระเบิดเลย
อ่ะแล้วเราเจอดาราที่อื่นไม่ได้หรอทำไมเราต้องมาเจอตลาดรวมทรัพย์
ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าไปคุยข้างในดีกว่าอากาศค่อนข้างร้อนนะคะตอนนี้
โอเคเล่าเล่าไปแล้วกันเล่าไป
อโศกอ่ะเป็นชื่อคนซึ่งเป็นข้าราชการของรัชกาลที่หกเป็นข้าราชการนะ เมื่อก่อน
อโศกมนตรีปะ
ใช่ค่ะอโศกมนตรีเมื่อก่อนเนี่ยอาศัยแต่ในพระนครแต่หลังๆนะคะ เริ่มแออัดขุนนางส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยมาซื้อที่แถวทุ่งบางกะปิ ตรงเนี้ยคือทุ่งบางกะปินะ
อ๋อเหรอนี่คือทุ่งบางกะปิเหรอ
ใช่เมื่อก่อน
เมื่อก่อนตรงเนี้ยมันคือทุ่งบางกะปิมาก่อน
อ๋อก่อนที่จะเปลี่ยนชื่อเป็นอโศก
เพราะเมื่อก่อนอ่ะ
ใช
มนตรี
ตอนเนี้ยมั่ นโล่งมากก็คือแต่เจ้าของที่ใหญ่ที่สุดก็คือ
โอเค
นายอโศกมนตรีค่ะคุณพี่
อ๋อก็คือเขามาซื้อที่
ใช่ก็คือ
คือ คือส่วนใหญ่ก็เป็นพวกข้าราชการส่วนใหญ่ที่แบบมาซื้อกันหมดเลยมันก็มีหลายคนแต่ว่าคนที่ซื้อที่เยอะที่สุดอ่ะคืออโศกมนตรี
อ่า อ่า
ซึ่งชีก็เป็น feel ว่าเออก่อนตายชีก็อุทิศพื้นที่ดินให้อะไรอย่างงี้
อ่าแล้วทุกวันนี้เขายังเป็นเจ้าของที่นี่อยู่ปะ
ค่ะแล้ว ก็คือชีก็คือ
ไม่ได้เป็น
ตุยเย่ไปแล้ว
เข้าใจแต่แบบว่า
เขาก็มอบให้ไปแล้วไงก็
ลูกหลานหรือว่าคนอื่นเลย
คือเขาอุทิศที่ดินให้เป็นสาธารณประโยชน์เหมือนเหมือน
อ๋อเป็น
ใช
ส่วน
สาธารณ
่
เหมือนสวนลุมเพราะแบบ
ะ
คือจากพระนครมาตรงเนี้ยก็มาผ่านคลองแสนแสบก็มาได้ไง
ตลาดรวมทรัพย์ของเราเนี่ยมีอายุราวๆยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ดปีเนี่ย insert เห็นปะ
อุ้ยไม่เยอะนะ
ต้นพงต้นโพก็ยังมีนะคะเออ
เออเออ insert คือตอนแรกอะไม่คิดว่าไม่คิดว่ามันจะกว้างใหญ่ขนาดนี้นะตอนแรกขับรถผ่านข้างหน้านึกว่ามันจะเป็นแค่แบบตอกซอยเล็กๆนะแต่อันนี้คือแบบทุกคนเดินเข้ามามันจะมีแบบเหมือน feel like ตลาดแบบตลาดสดด้วยของกินฉ่ำมาก
ใช่ไหมหนูมี mission ให้พี่เซอร์นะ
โอเค
หาร้านในเนี้ยที่เก่าที่สุด
เอาจริงปะ ตอนแรกอะนึกว่ามันจะเล็กไง
เออ
จะหาเจอไหมวันนี้มันจะได้กลับกี่โมง
และนะคะร้านที่เพิ่งมาเปิดใหม่
ร้านนี้เพิ่งมาเปิดใหม่ต้องอยู่ข้างหน้าแน่นอนดูใหม่ดูใหม่สุด
mission วันนี้นะทำได้ให้สิบคะแนนเลยแต่ถ้าทำไม่ได้นะคะเดี๋ยวมีบทลงโทษ
แรงมากแป๊บนึงขอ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 ช่วยนิดนึงได้ปะเอาร้านแบบร้านใหม่ที่สุดเท่าที่จะหาได้แต่ว่าต้องเปิดภายในปีนี้อย่างนี้ได้ไหม
เอาแบบใหม่ที่สุดว่าแบบเพิ่งเริ่มเปิดหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้หรือว่าแบบใกล้
แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใหม่ที่สุดอะเราต้องถามทุกร้านเลยเหรอมันเป็นไปไม่ได
เราต้องถาม ไม่เราต้องเกิดการสังเกตไง
้
โอเคเนาะ
ใดๆคิดว่าทำได้เดี๋ยวลองดู
เริ่มเลยไหมล่ะ
เริ่มเลย เดี๋ยวเทคนิคของเรานะคะ จะดูเริ่มจากร้านขายของชำก่อนเลยค่ะ นี่นะคะคิดว่าร้านนี้น่าจะเก่าแก่ที่สุดนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากร้านนี้เลยค่ะ พี่คะสวัสดีค่ะ จะถามว่าร้านเปิดมากี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเปิดมาก็สิบกว่าปี
ทำไม สิบกว่าปี
สิบกว่าปี
เห็นไหมล่ะพอดีหนูมี mission ต้องตามหาร้านที่แบบเปิดมานานที่สุดในตลาด
นานที่สุดมันก็ต้องเป็นพวกร้านร้านอาหารนะ
มีเปิดมากกว่าสิบปีอีกเหรอคะ
มี
จริงเหรอ
จริง
หนูนึกว่าคุณแม่นี่
มีร้านข้าวโพด
อ่าเห็นไหมล่ะ
ใช่ใช่
คุณพี่ขายอะไรบ้างคะ
ก็ดักลูกค้าเยอะ
ขายเยอะมากนี่คือครอบจักรวาลมากนึกว่าไดโซะนะคะ
เยอะเลย ใช่ใช่
ทุกคน
จะจะคอยไม่งั้นลูกค้า
ขายดีไหมคะช่วงนี้เงียบใช่ไหม
เงียบเงียบ
แล้วคุณแม่ไม่เปิดในแบบ TikTok บ้างเหรอคะ ใน TikTok
อยากอยากจะเปิดแต่ว่า เออทำยังไงอ่ะ
อ่า เปิดช่องเลย สร้าง account แบบใส่อีเมล ใส่รหัสอะไรอย่างเงี้ย คุณแม่มีอีเมลปะ
อ๋อ
Gmail
นี่
มันล็อกกับ Facebook ก็ได้นะใช่แล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็ปักตะกร้าง่ายมาก
จริงๆอ่ะลูกชายอ่ะชอบทำเราก็อยากรอเขาให้เขามาทำ
ง่ายมาก อ่า ให้ลูกชายเนี่ย
เพราะว่า
เพราะว่าคุณแม่ร้านน่าสนใจมาก เพราะว่าเขาขายทุกอย่างแบบทุกอย่างจริง ๆ ทุกคนถ้าใครที่อยู่แกรมมี่นะคะอยู่แถวอโศกนะ
ค่ะ
ถ้าหาอะไรไม่เจอนะคะ มาร้านคุณแม่ได้เลยที่ตลาดรวมทรัพย์นะคะ
มา ค่ะ
ปิดกี่โมงคะร้าน
ก็ร้านนะปิดสี่โมงเปิดหกโมง
ปิดสี่โมงเย็น อ๋อ เปิดตั้งแต่หกโมงเย็นถึงสี่โมงเย็นเลยนะ ใครที่แบบทำงานกองถ่ายต้องไปออกกองเช้าเนี่ยมาอุดหนุนร้านคุณแม่ได้เลย เดี๋ยวอีกหน่อยจะมีใน TikTok แล้วเนาะ คือมีสารพัดพัดลมอ่ะ มีแบบตั้งแต่พัดลมรุ่นแบบ โอ จี และแบบไฮเทคนะคะ โอ้โห ทุกคน pan ไปนี่ มียันตีจูเอียนะคะคือมีทุกอย่างจริงๆอ่ะ
แบบอิเล็กทรอนิกส์
มีกันฮวงจุ้ยอะไรก็มีนะขายลูกแก้วอ่าใช่
โอ้มีทุกอย่าง มีทุกอย่างจริงๆ อย่าซื้อแต่ของออนไลน์ค่ะทุกคนมาเดินช้อปปิ้งกันบ้างนะคะ
รับรับหา
โอเค ขอบคุณคุณแม่มากนะคะ โอเค ผ่านไปแล้วค่ะร้านแรกสิบกว่าปีถือว่าเริ่มต้นได้ดี เอาจริงมันไม่ได้ร้อนขนาดนั้น หมายถึงว่าถ้าไม่ได้ถ่ายรายการแบบค่อยๆเดิน แล้วก็ค่อยๆนั่งอ่ะ มันก็ร้อนปกติไทยแลนด์
ถ้าเราเอาปกติจากสังกะสีข้างบนไงคุณแม่
ใช่ใช่แล้วมันก็แบบว่ามันโป่งอยู่ เอ้ย แต่ป้ายป้ายร้านดูแบบ
ชัยชนะนี่ไงอ่ะ
นี่ไงเจอแล้วฉันชอบกินกล้วยปิ้งด้วยฉันจะซื้อ เห็นเขาบอกว่าร้านกล้วยเนี่ยอยู่มานาน เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่านานจริงไหม แต่ว่าดูจากอุปกรณ์แล้วเนี่ยค่อนข้างจะใหม่
ไม่แต่ป้ายเขาเคลมนะป้ายข้างๆตรงเนี้ย
เอาแล้วป้ายข้างๆเขา original หรอ
เขาบอกว่าหอมอร่อยนานกว่าสิบปี
เห็นไหมล่ะ
นานกว่า
อยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วเหรอคะอยู่ที่นี่ยี่สิบกว่าปีแล้วเหรอคะ
ยี่สิบกว่าจริงไหมเนี่ย
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะเห็นไหม
ยี่สิบเลยเหรอ
ยี่สิบเลยเหรอคะ ขายเองตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วเลยเหรอคะ
ตั้งแต่ปีอะไร Oh my god ไม่
กล้วยหักมุกยังมีอยู่ไหมคะ กล้วยหักมุก
จะมีแค่วันจันทร์กับศุกร์
กล้วยหักมุกมีอาจารย์อสุกเด็กพวกนี้ไม่รู้จักกล้วยหักมุกค่ะ คุณพี่
มันคืออะไรอ่ะ
กล้วยหักมุกมันคือกล้วยที่ปิ้งพร้อมกับเปลือกอ่ะ มันคือมันคือกล้วยไข่ใช่ไหมคะ หรือกล้วยหักมุก
คุยหา
มันชื่อว่ากล้วยหักมุกเลย แล้วก็ปิ้งกับเปลือก แล้วคือข้างในอ่ะจะหวานมาก คือแกะออกมา คือเปลือกมันจะดำใช่ปะแต่พอแกะออกมาข้างในจะเหลืองแบบอร่อย หากินยากมากทุกคน เปิดมานานกี่ปีแล้วนะคะ ยี่สิบกว่าปี พร้อมตลาดเลยปะคะ ตลาดอยู่มา ยี่สิบเอ็ด ปี
ก่อนตลาดอีก
ก่อนตลาดอีก ฉันเจอแล้ว ฉันกลับบ้านได้แล้ว เย้
ไม่เหลืออีกร้านที่ใหม่ที่สุด
อ๋อเหลือร้านใหม่ที่สุด ฉันว่าร้านนี้เก่าสุดแหละ คือคุณมี่เขาขายตั้งแต่ก่อนจะมีตลาดรวมทรัพย์อะอ่ะคิดดู
เออเป็นของในตำนาน
มันคือของ original ทุกคนต้องเคยกินกล้วยปิ้งอะใครไม่เคยกินกล้วยปิ้งก็คือมาเหยียบหน้าได้เลย อยากชิมแล้วตอนนี้คือคือตื่นเต้นแล้วเราก็เป็นสายกล้วยซะด้วย คือเหมือนแบบว่าที่เราชอบกินกล้วยหักมุกอะเพราะว่า texture มันจะแบบเละๆเนี่ยแหละ มันจะนิ่มๆเว้ย แล้วคือเมื่อก่อนอะพ่อทำงานอยู่แถวบางแค แต่คือพ่อตอนนี้พ่อเสียไปแล้วนะ คือเป็นอะไรที่แบบเห็นแล้วนึกถึงพ่อ เพราะพ่อจะซื้อกล้วยหักมุกกลับบ้านมาฝากตลอดเวลา มันก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบเฮ้ยชอบกินกล้วยมาก โดยเฉพาะกล้วยหักมุก แต่วันนี้ไม่มีนะคะ มีวันจันทร์ถึงศุกร์ เสียดายมากอ่ะ แล้วไม่มีในแก๊ปด้วยอ่ะ ขอบคุณนะคะ นี่ครับ ก็ชุดเล็ก สามสิบห้า บาท ชุดใหญ่ หกสิบ บาท แล้วก็กล้วยหักมุกห้าสิบ บาทนะคะ อดกิน
คืออยากจะบอกว่ากิมมิคของการกินกล้วยอ่ะ
คือ
ไม่ได้อยู่ที่กล้วยแต่มันอยู่ที่น้ำจิ้มจริงๆนะ
จริงแต่กูเป็นคนไม่จิ้ม
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> โอเค ตอนนี้นะคะ ร้านที่เก่าที่สุดก็คือร้านกล้วยชัยชนะนะคะ กล้วยปิ้งชัยชนะของคุณพ่อนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามหาร้านที่ใหม่ที่สุดกันในตลาดนี้นะคะ ไม่ยากไม่ยากนี่ว่าร้านใหม่ไม่ยาก ร้านนี้หรือเปล่า
เอา
อุ้ยน่ากินมาก
เอาร้านที่เราอยากกินด้วยไหม
ชอบกินเอาอะไรบ้าง สั่ง Cloudy Day ก็คืออันนี้เนาะเป็นเมนูที่แบบว่าเขาฮอตฮิตมาก การแยกสีของ E สีฟ้าๆเนี่ย ซึ่งไม่เคยกินเหมือนกันนะ เอาแม้เอาหนึ่งอัน เอา Cloudy Day หนึ่งค่ะ เราลืมบอกชื่อร้านนะคะ ชื่อร้านนี้ชื่อร้านว่า Blond G Blend G นี่ว่าเป็นตัว E ค่ะ Blend G คุณพี่คะร้านเปิดมานานหรือยังคะ ปีนี้เกือบปียังไม่ถึงปีเกือบปี
อ่าเกือบปีก็
แสดงว่ายังไม่ใหม่ที่สุดนะคะ แต่ตอนนี้อยากทักหนึ่งอย่างมากเลย อันนี้หลวงพ่อโสธรใช่ไหมคะ ไม่รู้น่าจะไม่รู้น่าจะเป็นของเจ้าของ แต่เนี่ยแหละหลวงพ่อโสธรเพราะที่บ้านมีเหมือนกัน สายมู
ช่างสังเกตมาก
สร้างสรรค์มากสร้างสังเกตมากเนี่ยแหละหลวงพ่อโสธร
ไม่เรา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 พี่เซอร์แยกแยะยังไงคะว่าแบบเป็นพระจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า พักพักเขาเรียกอยู่ <laughs> ใบหน้าใบหน้า
แบบจะชอบมูจะชอบสังเกตอะไรอย่างนี้แล้วเนาะ
ใช่ใบหน้าแล้วก็วัสดุเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้
มากนะวัน
สาระเยอะนะ
วันนี้
ว่าไม่ได้เหมือนไม่มีสาระแต่มีอยู่ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ ยังไม่ได้ร้านที่ใหม่ที่สุดนะคะ แต่ว่าเพิ่งผ่านมาสองร้านเองเดี๋ยวเราไปตะเวนถามกันก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะอยากถามว่าร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะ ปีกว่า
ปีกว่า
ปีกว่ายังไม่ได้ รู้ไหมคะว่าร้านไหนแบบเพิ่งมาเปิดเลยแถวนี้ ร้านน้ำเพราะว่าโอเคได้หนูถามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปเห็นไหมล่ะเราโกง โอเค ร้านที่ติดกับร้านมะพร้าวปั่นนะคะ ก็จะเป็นร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ ร้านเปิดมานานหรือยังคะ
อ่าเปิดได้เดือนหนึ่งแล้วครับ
เดือนหนึ่ง
เดือนเดียวจริงปะเฮ้ย
นี่แหละ คุณคุณพี่ว่าคุณพี่ใหม่สุดไหมในที่นี่
คิดว่าเปิดใหม่สุด น่าจะใหม่สุดครับ
น่าจะใหม่สุดอะ
อ่าร้านนี้ใหม่กว่าครับ
อ้าว
เอ้า
ร้านนี้ใหม่กว่ามะพร้าวปั่นโอ้ยคุณพี่ชื่อร้านอะไรคะ
เป็นนายวันวันครับ
นายวันวันนะคะที่ย่านอโศกมาซื้อได้
ในตลาด
ในตลาดรวมทรัพย์นะคะเพิ่งเปิดหนึ่งเดือนมาซื้อก็ได้นะคะแต่ว่าหนูน้ำสามแก้วแล้ว
ไม่เป็นไรครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะร้านมะพร้าวปั่นนะคะฉันชอบกินมะพร้าวปั่นมากร้านเพิ่งเปิด เลยใช่ไหมคะเปิดมากี่ สองสัปดาห์
เฮ้ยมีใหม่กว่านี้ไหมแบบสองวันอะไรเงี้ย
เห็นไหม คุณพี่ว่ามีใหม่กว่านี้ไหมคะ อันนี้น่าจะใหม่ใหม่สุดแล้วล่ะเออใหม่สุดแล้วแหละกูขี้เกียจเดินแล้วใหม่สุดเถอะโอเค
อาจจะใหม่ ใหม่สุดแล้วใช่ไหมโอเค สองสัปดาห์
สองสัปดาห์เห็นไหมล่ะ
เฮ้ยถือว่า
mission complete บอกแล้วว่าร้านใหม่ๆอ่ะต้องอ่ยู่โซนหน้าๆเพราะว่าเขาดูใหม่
นี ใช่
ร้านหลังๆเนี่ยเขาดูแบบ original
อ่า
โอเคเอาเราเอาสั่งสักหนึ่งไหนๆเราเจอร้านที่ใหม่ที่สุดแล้วเนาะหรือว่าอะไรอร่อยสุดในร้าน
Recommend
อ๋อที่ขายดีที่สุดจะเป็น mixed berry โอเคงั้นเราลอง mixed berry โยเกิร์ตค่ะโอเคฉันเป็นสาวกชอบกินน้ำปั่น คือมีแต่สั่งปั่นนะตอนเนี้ย
น้ำปั่นล้วนๆค่ะคือแบบ
อิ่มแทนข้าวไปเลย
คือแบบเยอะมากอ่ะ อ่าครับ
ขอบคุณค่ะน่า eat มากทุกคน ในส่วนของ mission วันนี้นะคะของเซอร์ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราหาร้านที่เก่าที่สุดแล้วก็ใหม่ที่สุดได้แล้วนะคะก็คือร้านใหม่ที่สุด Smoothie Lover นะคะอยู่ข้างหน้าทางเข้าเลยใครไม่อยากเดินไกลก็นี่เลยเข้าแบบปุ๊บสั่งกลับบ้านพอร้อนมากค่ะตอนนี้ช่วงต่อไปนะคะมันก็จะเป็นช่วงที่เราไปตะเวนหาซื้อของที่ตลาดรวมทรัพย์ในนี้เนาะแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันว่าแบบเฮ้ยร้านไหนอร่อยหรือไม่อร่อยในฉบับของเราแล้วเดี๋ยวเราแนะนำกันเพราะว่าวันนี้เรามีน้ำปั่นสี่แก้ว มันต้องมีที่สุด
ขอของคาวบ้าง
โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อของคาวกันนะคะทุกคนไปค่ะ
อ่า
มี่มีมี่มีมี่จ๋า
ว่าไงจ๊ะ เรียกมีมีเหรอ มีอะไรให้ช่วยไหม
มีมี่ รู้จักตลาดรวมทรัพย์ไหมตรงข้ามอโศกอ่ะเอ้ยตรงข้ามแกมมี่อ่ะอยู่ในอโศกอ่ะ
รู้จักสิ ตลาดรวมทรัพย์คือตลาดที่อยู่ตรงข้ามแกมมี่ในย่านอโศก เป็นแหล่งร้านค้าและร้านอาหารยอดนิยมสำหรับคนทำงานในย่านนั้น มีทั้งอาหาร เสื้อผ้าและของใช้ในชีวิตประจำวัน ราคาย่อมเยาและอร่อยด้วย
อ่าแล้วมิมี่
เคยไปเดินเล่น
เคยไปเดินเล่นเหรอมิมี่เคยไปเดินเล่นเหรอ
อยากไปเหมือนกันนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมีมีจะลองไปเดินดูบ้าง เผื่อเจอร้านเด็ด จะได้แนะนำต่อได้
เออ
นี่ไงนี่พามิมี่มาเดินตลาดรวมทรัพย์เนี่ยมิมี่ลองแนะนำซิว่าร้านไหนเนี่ยอร่อยที่ต้องซื้อวงเล็บเอาของเดอะทุยวงเล็บเอาของคาวนะ ตอนนี้ของหวานเยอะมาก
ถ้าอยู่ที่ตลาดรวมทรัพย์แล้วอยากหาอาหารคาวเด็ดๆ ลองดูร้านพวกนี้นะ ข้าวหมูแดงนายหุย ร้านนี้หมูแดงหมูกรอบอร่อยน้ำราดเข้มข้น
อ่า
ถือว่าเป็นหนึ่งในร้านดังของตลาดเลย
ในหุย
ต่อไปนะ ข้าวหมุนไก่โกตี ร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องไก่นุ่ม
ข้าวมันไก่
น้ำจิ้มรสเด็ด และข้าวหอมมัน กินแล้วฟินสดๆ ร้านตามสั่งเจ๊อ๋อย มีเมนูตามสั่งหลากหลาย
รับตามสั่งเจ๊อ๋อย
รสชาติถูกปากคนไทย โดยเฉพาะผัดกะเพราที่รสจัดจ้านถึงใจ ข้าวหมูทอดเจ๊หมวย หมูทอดกรอบนอกนุ่มใน เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วสุดแซ่บ เป็นอีกร้านที่คนแน่นตลอด
โอเคจัดไปเราจะไปสี่ร้านที่มิมี่แนะนำนะจ๊ะ ขอบคุณจ้ามิมี่ ขอบคุณจ้าเลยค่ะ และนี่นะคะทุกคนก็คือสิ่งที่เราคัดสรรมาให้ทุกคน
โอ้ my god
โดยฉันจะกิน แต่บางอย่างอาจจะต้องให้น้องฝึกงานช่วยกินเพราะฉันไม่กินเผ็ดนะคะก็เดี๋ยวเราจะมาแบบเมาส์มอยว่าไหนอร่อยไม่อร่อยในแบบฉบับของเราแล้วก็อันไหนน่าอีทนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามาชิมกันเลยค่ะ ตอนนี้คอแห้งน้ำลายเหนียวมากค่ะ เริ่มจากน้ำที่ดูจะสดชื่นที่สุดของวันนี้ก่อนก็คือองุ่นไซมัสคัสแบบสลัชชี่
ค่ะเป็นไงเธอเลยเหรอเลิกเลยปะ
ข้างในมันมีนี่ด้วย
มีแบบกัมมี่กัมมี่ใช่ไหมแบบ
มีอะโลเวล่าด้วย
ค่ะ
อร่อยอร่อยเอาจริงป้าเป็นคนที่แบบกินน้ำปั่นแทนข้าว เป็น mixed berry ที่อร่อย
ค่ะ
อร่อย อร่อยกลางๆอ่ะ
อร่อยกลางๆเนาะ
แต่ไม่หวานไม่หวานเลือกความหวานได้ อันนี้เอาหวานปกติก็ไม่ได้หวานขนาดนั้น ทั่วไปทั่วไปแต่ว่าสดชื่น คือต้องบอกว่าน้ำปั่นเนี่ยจะให้คะแนนยากนิดหนึ่ง เพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินน้ำปั่น คือต้องกินทุกวัน
ค่ะ
มันเลยเจอร้านที่แบบโคตรพีคมาแล้วอ่ะ อันนี้ก็เลยแบบกลางๆประมาณเจ็ดเต็มสิบ
อือหือ
แต่อันนี้ให้นะ อันนี้ให้เก้า
ได้เลย
เป็นอะไรใหม่ๆสดชื่นดี ต่อไปอันนี้คือต้องให้แพคเกจจิ้งเขานะคะ แต่ว่าสองแก้วนี้รวมกันก็สองร้อยห้าสิบนะคะทุกคน ราคาแอบแรงแต่ว่าก็คือสั่งเป็น
มาดูที่
signature ของเขาที่มันเป็นแบบชั้นอะไรแบบนี้แต่ตอนนี้น่าจะละลายละ
วอนเนาะ
อืม ความรู้สึกแรกจะได้กลิ่นกล้วยตามมาด้วยอะโวคาโด แล้วก็เละๆในปาก รสชาติไม่หวาน นมนมกล้วยกล้วยออกแนวจืด เมลอนอร่อย
เมลอนเนาะ
เมลอนดูดี เมลอนดีเลย ไม่ได้หวานมากแบบว่า เมลอน
เมลอน
เริ่มจากอะไรก่อนดีตอนเนี้ยข้าวมันไก่ละกัน ปกติจะไม่จิ้มน้ำจิ้มนี้ แต่จะจิ้มเพื่อพวกเธอ ห้าสิบบาททุกคนเยอะมาก
ค่ะ มาก
อร่อยเนาะมันอร่อย อันนี้กินทุกวันได้นะ อืมอร่อยเลย
ขอคะ
เจ็ด
สิบเลยเหรอแสดงว่า
คือกับเห็นไหมกับข้าวง่ายๆ
ถูกปากเนาะ
ถูกปากถูกปากอร่อยเลย
เออ
ไม่ได้เผ็ดมากด้วยมีกลิ่นของแบบ กระเทียม something อร่อย ใครสั่งต้มเลือดหมูตอนเที่ยงตรงคะทุกคน อืมอร่อยอร่อยเลย เดี๋ยวเรามาวัดกันที่ตับเพราะว่าทำอร่อยยากสุดคือตับค่ะ สาวกตับ อืมอร่อย ตับไม่สุกมาก นิ่มชอบแบบนี้อันนี้เลิศสิบต่อไปนะคะกะเพรา โคตรเผ็ดใช่ป่ะ
โคตรเผ็ด
โคตรสามเผ็ดใช่ป่ะแต่กูสั่งไม่ใส่พริก ไข่ไม่สุกถูกต้อง มันคือหมูผัดกะเพราผัดซอสอ่ะ อืม
หน้าเหมือนงงงๆอ่ะ วิเคราะห์อยู่ใช่ไหม
เจ็ดจุดห้าแปด
อืม
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย ข้าวมันไก่อร่อย
ยังให้ข้าวมันไก่ the best นะ
ให้ข้าวมันไก่ the best เขาบอกว่าหมูทอดกรอบนอกนุ่มในอันนี้เป็นหมูสามชั้นนะเป็นเมนู
ยังมีอะไร
recommend เลย เขาให้จิ้มกับแจ่ว อันนี้นึงแหละ
อันนี้นึงเออ
ตายไหม
เดี๋ยวมาไม่ถึง
โอเคหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวมาไม่ ไม่
อืม อยากซื้อกลับบ้านเลยอ่ะ
เฮ้ย
อร่อยเลยเอออันนี้อร่อยจริง มันแบบมีเนื้อเนื้อติดมาด้วย
ค่ะ
อันนี้เลิศ
ช้อน
อันนี้เลิศอ่ะชิมลองชิมดิ อร่อยทุกคนเค็ม แบบถูกต้อง
ค่ะ
น้ำจิ้มเขาจะออกเปรี้ยวไปสองอันเลย
ออกเปรี้ยวสองอันเลย
ใช่เหมือนแบบเอามาตัดกับเค็มอ่ะ ตอนนี้มันจะออกเค็ม
เลิศนะอันนี้ให้สิบเอ็ดคือมันเค็มแบบถูกต้องแล้วก็เนื้อสัมผัสแบบโอเค สิบเอ็ดเต็มสิบ
โอ้อร่อยเนาะ
number one แต่ข้าวมันไก่ยังได้อยู่
อ่ะสุดท้ายละ
ไฮไลท์อ่ะ
ไฮไลท์
ไฮไลท์ที่อยู่มานานก่อนที่นี่จะเปิดยี่สิบกว่าปีอ่ะ
กล้วยวันนี้คือกล้วยแต่ละวันมันจะมาไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
วันนี้เขาบอกว่ากล้วยอันนี้หวาน ต้องให้
ไฮไลท์
ใช่ไฮไลท์วันนี้คือน้ำจิ้มนะคะ อร่อย เอากินอย่างอื่นไปเลย
มีน้ำร้านไหนอ่ะ
มันไม่ให้ เอาละค่ะปรบมือค่ะทุกคนวันนี้ mission เราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเราก็อิ่มท้องจุใจกันมากนะคะท้องจะแตกแล้วมันอร่อยจริงๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องด้วยอันนี้ประเดิม อี พี แรกเลยไม่รู้ว่ามันจะดีไหมแต่หวังว่าจะได้ทำอีกมั้งถ้าเด็กฝึกงานไม่ได้แบบหาที่ร้อนขนาดเนี้ยค่ะที่ครั้งหน้าขอห้างนะคะเอาจริงคือแบบมาเดินตลาด น่าจะครั้งแรกในรอบสองปีเลยอะถือว่าเฮ้ยมัน joy นะ มันไม่ได้เดินตลาดแบบนี้นานแล้ว ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ไปเดินตลาดอื่นๆอีกเนาะ แล้วก็ได้เห็นหลายๆคนแบบบ่นว่าแบบขายไม่ค่อยได้เศรษฐกิจไม่ดี แล้วก็บางคนก็ไม่ยอมขายลงแก๊ปด้วยทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่าแบบหักเยอะหรืออะไรใดๆหรืออาจจะไม่ถนัดทำคอนเทนต์ก็ตามแต่ อยากให้ทุกคนแบบทนร้อนนิดนึงนะคะ ใครร้อนก็เดี๋ยวนี้มันมีพัดลมเนาะ
ค่ะ
เออแล้วก็พกพัดลมมาแล้วก็แบบเดินเอา feel ชิมตลาดอะไรเงี้ยพี่ว่าของอร่อยเยอะโอเคอ่ะ อี พี ต่อไปนะคะ เราจะไปตลาดไหน ก็เดี๋ยวมาติดตามกันนะฮะเจอกัน อี พี หน้า บ๊ายบาย